จริงใช่หรือไม่ เป็นชีวิต ที่เราเข้าถึงภายในที่เราเข้าถึงพระเจ้าในตัวเราเป็นชีวิตที่เรารู้สึกถึงความเป็นชีวิตทุกๆลมหายใจ โปรแกรมจิตด้วยการทำ warp code พร้อมกัน ผมจะนับถอยหลังตั้งแต่ 5 จนถึง 1 เมื่อถึง 1 พวกเราจะต้องกลั้นลมหายใจ ผมจะนับถอยหลังตั้งแต่ 5 จนถึง 1 เมื่อถึง 1 แล้วพวกเราทุกคนจะต้องกลั้นลมหายใจเพื่อทำการ warp experience แปลว่าประสบการณ์ของการตื่นรู้ของจิตใต้สำนึกผ่านการมีสติอยู่กับลมหายใจ แต่เมื่อผมนับถอยหลัง ตั้งแต่ 5 จนถึง 1 เมื่อถึง 1 พวกเราจะต้องกลั้นลมหายใจเต็มที่เริ่มนะครับ 5 4 3 2 1 กลั้นลมหายใจครับ ประสบการณ์ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เป็นประสบการณ์ของการเข้าถึงสภาวะ ในระดับของสนามพลังงานในระดับของคลื่นไฟฟ้า ในระดับของคลื่นแม่เหล็ก ที่อธิบายในภาษาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ว่ามันเกิดอนุภาคที่เกิดจากการพลิ้วไหว สั่นสะเทือนเข้าไปในระดับอะตอมเซลล์ในระดับ beyond cell ในระดับของพลาสมา ในระดับของอนุภาคที่เล็กที่สุดของอะตอมคือควาร์ก หรือสตริงใน สนามพลังควอนตัมในฟิสิกส์ควอนตัม วันนี้เราไปพบสูตรลับ ความสำเร็จที่มันมีสูตรความสำเร็จที่ไม่ใช่เพียงแค่มีทฤษฎีหรืออยู่ในตำราหรือประสบการณ์ที่คนอื่นเขาถ่ายทอดให้เราเรียนรู้หรือเรื่องเล่าที่เรา ได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ เรียนรู้ แต่มันคือประสบการณ์ของความเป็นชีวิตที่มันเจ๋งที่มันสุดยอดที่สุด ที่เราจะสว่างโล่งที่เราจะโปร่งหัวที่เราจะเบาสบายที่เราจะมีชีวิตชีวา เราจะสมพลัง จากหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรู้สึกที่อิ่มเต็ม Fullfill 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 คืออะไร คือ feelgood Fullfill คือ feelgood งั้นเราพูดคำว่า Fullfill พร้อมกัน Fullfill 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 เป็นภาษาอังกฤษวันละคำเลย <laughs> Fullfill Fullfill คืออิ่มเต็ม Fullfill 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 เราพูดพร้อมกันเพื่อสั่นสะเทือนพลังงานในระดับอะตอมในระดับของยีนในระดับของ DNA วิทยาศาสตร์ควอนตัมจะเกิดขึ้นเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขึ้นในระดับอนุภาคจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางควอนตัมที่เราเรียกว่า ความผันผวนทางควอนตัม ที่อานุภาพของสิ่งที่มันเกิดการเชื่อมต่อกันเกิดการ สั่นสะเทือนมันเกิดการให้ค่า ที่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่มันมีกระบวนการตอบสนองที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดคือมันมีจิตและมีการเชื่อมต่อในระดับของการ เลือกในระดับของการแสดงผลในระดับของการเกิดผลลัพธ์ทางควอนตัมที่เรียกว่าความพัวพันทางควอนตัม วันนี้เราจะเข้าถึงความสำเร็จความรวย ความสุดยอดของชีวิต ที่มันมีเดิมพันกับพวกตัวเองเดิมพันคือการเสียสละเดิมพันคือความตั้งใจจริง เดิมพันคือการเอาจริงกับชีวิต เดิมพันคือการเอาใจใส่กับตัวเอง เดิมพันคือการเต็มร้อยกับชีวิต เต็มที่กับชีวิตใช่หรือไม่ มุ่งมั่น ชัดเจน ไม่แปรเปลี่ยน ไม่ยึดยื้อ ไม่ชะลอตัว เหมือนธนู ที่เราลองหลับตาและจินตนาการดูเห็นตัวเองกำลัง อะไรกำลังน้าวคันธนู จนสุดมือ จนสุดแขน แล้วค่อยๆปล่อยธนูที่เรากำลังเล็งสู่เป้าหมายของชีวิต เห็นภาพตัวเองกำลังยืนถือ ธนู มีคันธนูที่เรากำลังเหนี่ยวธนู แล้วก็เหนี่ยวธนูเต็มที่สู่เป้าหมายที่เราปรารถนาพร้อมกันผมจะนับถอยหลังเหมือนกันพอนับถอยหลังแล้วเราก็ต้องวาร์ปโค้ดก็คือกั้นลมหายใจผมจะนับ5ถึง1เมื่อถึง1เราจะต้องกั้นลมหายใจเต็มที่ เข้าใจตรงกันนะครับ5 4 3 2 1กั้นลมหายใจครับวาร์ป experience พร้อมกันวาร์ปว้าว สิ่งที่เกิดขึ้นคือปฏิกิริยาทางเคมีที่สมอง มันกำลังตอบสนองกับการรับรู้ กับความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นในระดับของจิตใต้สำนึก กำลังเกิดขึ้นในระดับของอานุภาพของพระเจ้าที่เรียกว่าฮิกโบซอน พระเจ้าที่อยู่ในเลือดเนื้อพระเจ้าที่มันมีอยู่ในยีนใน DNA ของเราพระเจ้าที่มันอยู่ใน super consciousness อยู่ในจิตเหนือสำนึกอยู่ในสำนึกรู้ ที่เต็มไปด้วยความรักที่เต็มไปด้วยความเฉลียวฉลาดที่เต็มไปด้วยความเป็นอัจฉริยะที่เต็มไปด้วยความปราดเปรื่อง ที่เต็มไปด้วยความปราดเปรื่อง ทุกคำพูดทุกถ้อยคำที่เรากำลังโปรแกรมจิตของเราทุกๆวัน มันแสดงให้เห็นถึงแรงปรารถนาที่มันแน่วแน่ มันแสดงให้เห็นถึงกระบวนการของชีวิตของเรา ที่ไม่มีข้อแม้กับความสำเร็จ ที่พร้อมที่จะอุทิศชีวิตที่พร้อมที่จะเสียสละ ที่พร้อมที่จะใช้เวลาทุกลมหายใจใช้ชีวิตทุกโมงยาม เพื่อตระหนักรู้เพื่อค้นพบศักยภาพแห่งความสำเร็จเพื่อปลดปล่อยสิ่งที่มีคุณค่าออกจากการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ที่เราเรียกว่าการค้นพบสุดยอดประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์บนดาวเคราะห์นี้ ผมชอบพูดกับพวกเราเสมอว่า เราคือจิตวิญญาณที่กำลังมาหาประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ เราไม่ใช่มนุษย์ที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์แต่เราคือจิตวิญญาณที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ใช่หรือไม่ใครตอบได้บ้าง กระบวนการของการเข้าถึงศาสตร์ลับแห่งความอุดมสมบูรณ์ของความร่ำรวย คือกระบวนการอันล้ำลึกของการทะลุทะลวงอะไรทะลุทะลวงเปลือกไข่